เมืองขอนแก่น นี่คือศึกยิ่งใหญ่ที่ครูเท่าชนะทรัพย์แก้วโปรโมเตอร์หมายเลขหนึ่งในยุคนั้นเป็นผู้จัด ดูลีลาการไหว้ครูของยอดมวยเมืองตรังครับ แหมเหลือเกินจริงๆครับสวยงามมาก ยกที่หนึ่งครับแตะนวมตามประษายอดมวย จิตติเมืองขอนแก่นนั้นยอดมวยจากแก่นนครนะครับขอนแก่น ขยับขยับเข้าไปหา พุฒนี่ดูกล้ามท้องไม่ค่อยมีนะครับมวยก็รูปร่างไม่ได้ใหญ่โตครับแต่ว่า เปรียวเหลือเกินว่ากันนะครับเขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง ศึกครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งความเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างไรครับติดตามชมกัน ถือว่าเป็นสุดยอดจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ พุฒนั้นก็แหมถามว่าอาวุธอะไรของพุฒน่ากลัวก็บอกน่ากลัวทุกอย่างสายตาก็ดีสมองดีสติปัญญาดี จิตตินั้นอ่านี่เสชายนะครับดิษยเดช ผู้ยิ่งใหญ่ของเวทีลุมพินีในยุคนั้นครับวางแข้งขวาทีหนึ่ง จิตตินั้นได้หลายอย่างแต่ว่าเข่าโอ้โหเกือบไปแล้วครับเข่าสวยงามครับ พุฒขยับขยับแม่พุฒนี่กาดมวยนี่ฟรีครับสบายสบายไม่มีเกรงเลยนะครับ ขยับนิดหนึ่งวางแข้งจิตติดึง ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบ พูดถึงพุฒแล้วก็ ไม่ต้องบรรยายกันมากครับเพราะว่า นักมวยยอดเยี่ยม ที่ผู้สื่อข่าวยกย่องนะครับว่าเป็นยอดมวยไทยถึงสามปีนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ โด่งดังในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จิตตินั้นดัง สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หมดยก ดูภาพช้าครับ วางแข้งคืนแข้ง มาประสานแข้งกันชิงจังหวะแล้วครับ ยกที่สามครับ พุฒปัจจุบันนี้อายุสี่สิบสองนะครับก็มีสวนยางที่เมืองตรังหกสิบไร่ภรรยาก็เป็นครูนะครับรับราชการ ลูกสามคนคนโตเป็นหญิงอายุสิบแปด ที่เหลือสองคนอายุสิบห้ากับสิบขวบนั้นเป็นชายก็ยังเรียนหนังสืออยู่ด้วยกันกันทั้งคู่ครับ โอ้โห เกือบเล่นการคอแล้วไหมล่ะ ก็ฐานะความเป็นอยู่สบายๆเลี้ยงไก่ชนบ้างรับเทรนมวยให้เพื่อนฝูงบ้างโดยเฉพาะค่ายของคุณใหม่เมืองคอนครับ วางแข้งขวาทีหนึ่ง จิตติก็กลับไปทำงานบ้านเกิดนานๆจะมาสนามมวยในกรุงเทพสักครั้งหนึ่งครับ เขี่ยข้างล่าง จิตตินี่ไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าปะทะกับยอดมวยในยุคนั้นนี่มากมายเหลือเกินครับเริงศักดิ์หนองคายนรงน้อยประวิตรขาวสดขาวผ่องโพไซ เอาละครับประสานแข้ง เอาละครับจิตติวางซ้าย เหน็บเข่านี่ครับจิตตินี่เด้งสวย มวยคู่นี้รูปร่างนี่สวยทั้งคู่ครับเป็นมวยที่รูปร่างเพรียวมาก ไม่ใช่แหมกล้ามเนื้อเป็นมัดๆยังชายงามเลยนักกล้ามครับ โอ้โหวางแข้ง เป็นมวยที่เตะสวยจริงๆนะครับพุทธซ้ายขวานี่ ถามว่าถนัดข้างไหนนี่ต้องกลับไปถามแม่เพราะว่ามันเหมือนกันหมด จิตตินี่มวยเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ยันยันเอาไว้ครับชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะมวยคล้ายกันบางทีชกกันยากชกกันลำบากครับวางซ้ายทีหนึ่ง โอ้โหแทงซ้ายเด้งครับ ลูกหนุ่มนั่นก็อยู่ที่จิตติครับวันชกนั้นอายุยี่สิบเอ็ดพุทธนั้นยี่สิบห้า ขยับขยับเข้าไป แหมเตะลำบากครับยกบังเอาไว้เอาครับแลกซ้ายหมดยกที่สาม ดูภาพช้าครับ ก่อนชกนั่นแหมใครๆก็วิจารณ์ว่าโอ้โหลูกนี้เกือบก้านคอ ยกที่สี่ครับ ก่อนชกใครๆก็บอกว่าแหมพุทธนี่แบเบอร์อะไรอย่างนั้นหรือว่าถ้าพูดภาษาคนแหมชอบเล่นไฮโลก็บอกแหมเหมือนเปิดถ้วยแทง ดูกันต่อครับว่าจริงหรือเปล่าแบเบอร์หรือเปิดถ้วยแทงหรือเปล่า พุทธก็พลิ้วเหมือนเดิมครับเป็นมวยที่ออกแข้งได้สวยครับเตะผิดยังสวยนะครับพุทธนี่ ดูครับเต้นเข้าเต้นออก ดูมันเนียนตาดูครับวางแข้งแหมเตะแล้วถีบยันซะด้วย จิตติเดินแล้วครับ ขยับขยับเข้าไปพุทธตอนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ ไม่ปึงปังว่ากันอย่างนั้นครับ ปึงปังนี่ต้องช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่มาถึงยี่สิบห้าแล้ว วางแข้ง นี่เป็นยกที่สี่ครับ มวยคู่นี้นี่เล่นไปทางอาวุธยาวครับ ชิงจังหวะชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ วางแข้งเอาครับวางแข้งซ้ายคืนด้วยขวา แม่พุทธดูครับซ้ายกับขวาเท่ากัน แม่จิตติจะโยนข่าวพุทธหมุนตัวเบี่ยงหลบเลยครับ สายตาเร็วแล้วก็ หลบหลีกดีเหลือเกินครับเอาละครับจิตติมั่นใจในข่าวของตัวเองครับ แยกออกมา นี่ชกกันเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว จิตติก็ ผลีผลามไม่ได้นะครับมวยจังหวะนี่ และยิ่งชกกับพุทธเนี่ยไปผลีผลามนี่แม่มีสิทธิ์หลงร่องแข้ง ขยับขยับ ต่างคนต่างไม่เข้าครับยืนอยู่กลางเวที อย่างกับฟุตบอลเน้นเล่นอยู่กลางสนาม ได้กันทีก็ดึงจังหวะหลบพุทธจะคืนไหมมาจะโดดแต่โดนถีบยัน กรรมการขวางไว้ครับเพราะว่าขาไปเกี่ยวเชือก ชิงจังหวะกันครับ อย่างว่าครับมวยจังหวะฝีมือนี่หลงเหลี่ยมกันดอกเดียวบางทีแพ้กันได้อ้าวครับหมดยกที่สี่ ผู้ชมนี่เชียร์ข้างไหนก็เกรงไปหมดนะครับมวยชิงจังหวะนี่ วางแข้งมาคืนแข้งเอาแล้วครับ คืนด้วยซ้ายไม่โดน ลูกนี้จะโยนครับดูพุฒหมุนตัวนะครับ นี่ครับดูครับหมุนตัว กะโยนเข่าลอยยกสุดท้าย มวยคู่นี้นี่ดูแล้วก็ให้คะแนนยากเหลือเกินนะครับ กางเกงสีจางก็พุฒ ล้อเหล็กครับ ยอดมวยเมืองตรัง จิตตินี่แม้ว่าจะไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าปะทะกับยอดมวยระดับแชมเปี้ยนทั้งสิ้นแล้วก็เคยได้ตำแหน่งยอดมวยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สมัยนั้นยังไม่มี ตำแหน่งนักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเหมือนเดี๋ยวนี้ครับ ตำแหน่งยอดมวยก็ก็คือตำแหน่งนั้นครับ เหมือนแชมป์โลกแบดมินตันก็คือแชมป์ออลอิงแลนด์ครับถือว่าเป็นแชมป์โลกอย่างไม่เป็นทางการ ขยับขยับ เล่นกันกลางเวทีครับ ดูครับพอมวยชิงจังหวะนี่ไม่กล้าเข้ากันใกล้ๆนะครับ หลงกันดอกเดียวเม็ดเดียวนี่ดูครับดึงจังหวะ วางแข้ง บางครั้งนี่คนชอบมวยบู๊นี่จะไม่ชอบมวยชิงไหวชิงพริบแต่บางคนนี่ชอบมวยแบบนี้นะครับดึงจังหวะ ต่อสู้กันด้วยสมองของทั้งเทรนเนอร์และของนักมวย ดูแล้วนี่ไม่เสียวไส้ ขยับขยับจะต้อนครับจะต้อนให้เข้าเชือกแต่ว่าต้อนแบบปรีผลามมวยบู๊ก็ไม่ได้ครับ เพราะจิตติวันนั้นแหมเปรียวเหลือเกินครับอายุยี่สิบเอ็ดเรียกว่ายังเปรี้ยเลยครับวางซ้ายทีหนึ่ง เตะแล้ววนหนีซะด้วยครับ พุฒนี่ก็ไล่ลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วโดยธรรมชาติของพุฒนั้นไม่ใช่มวยไปวิ่งไล่ใคร จิตติไม่เข้าครับวางแข้งพุฒหมุนวนตามครับผ่อนหนักเป็นเบา การหมุนวนในลักษณะนี้นี่เดี๋ยวนี้ก็หายไปนะครับ หมุนวนตามแข้งนี่ดูครับ หนักเป็นเบาทันทีครับ เขาเตะซ้ายก็หมุนไปทางซ้ายมือของตัวเอง หมดยกแล้วดูไม่ออกครับว่ากรรมการจะให้ใครครับเพราะมวยนี่เน้นกันชิงจังหวะกรรมการชูมือให้จิตติเมืองขอนแก่นชนะแบบหักปากกาเซียน